ปลาอะไรวะ มันไม่ขึ้น โอ้ชะโดครับ ชะโด นึกว่าปลาช่อน เข้าต่อแล้วทีนี้ ปลาอะไรวะ ไม่ขึ้น โอ้ชะโดครับ ชะโด นึกว่าปลาช่อน เข้าตอแล้วทีนี้ แป๊บนึงนะครับ ปลาชะโด พันตอแล้ว อ๋อ ไซส์ประมาณ2 โลครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับ ที่ย้ำไปย้ำมานะผมออกมากัดเลย เดี๋ยวก่อน นะครับ กัดกระปอม A นะครับผม เหยื่อจากค่ายจำนะครับ ผมก็ตื้ออยู่พักหนึ่งครับผมว่ามันน่ามีตัวนะครับตีย้ำไปตีย้ำมานะครับผมเนี่ยตีตรงกอเนี่ย เขย่าไปเขย่ามานะครับ รู้เรื่องครับ ทีแรกผมนึกว่าปลาช่อนนะครับกัดเบาๆหย่อนให้นิดนึง โอเคฝากผลงานด้วยนะครับ กระปอม A นะครับ ของชอบชะโดเลยครับผมนี่ครับ กระปอม A นะครับเหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งครับ สุดยอดครับ